สวัสดีครับวันนี้ข่าวดีสำหรับคุณทักษิณนะครับ ก็ คนแก่แล้วเนาะถ้าพูดกันตรงไปตรงมา ก็ต้องให้พักผ่อนยาวๆ อย่าเพิ่งกลับคุกเลย ก็นอนพักผ่อนอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ ยาวไปอีก30วันเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ20ใช่ไหม20อีก30วันก็คือ วันที่10นะครับ10 20โว้ เกือบจะ ข้ามช็อตไปถึงเกิน13ตุลาไป ต้องรอลุ้นก่อนนะครับว่า13ตุลานี้นายกทักษิณจะได้ออกจากคุกไหม แล้วไม่ต้องไปห่วงเรื่องกำไล EM เลยว่าจะมาติดขาติดแขนติดมืออะไรไม่มี นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่จำเป็นต้องกลับเข้าไปในคุกแล้วเพราะร่างกายไม่แข็งแรง ไม่มีความแบบว่า คนแก่แล้วอายุ74แล้วไปอยู่ในห้องกรงขังเนี่ย ไหนจะ ฝุ่นบ้าง ไหนจะอากาศร้อนบ้างไหนจะนั่นนี่ได้อาจทำให้ทรุดได้ ฉะนั้นแล้วต้องรักษาร่างกายให้เข้มแข็งและแข็งแรง ตามที่ ตัวเองตั้งอกตั้งใจว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน ก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้คุณทักษิณนะครับ ให้อยู่แบบพักผ่อนก่อนนอนพักผ่อน นอนแบบ ต้องบอกคนรอบๆข้างไปว่าฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงให้ได้ เผื่อลุ้นว่าวันที่13ตุลานี้ จะมีสิทธิ์ ได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งไหมซึ่ง ก็เป็นนักโทษ ต่ำปีแล้วก็คือ ตัดสินจำคุกต่ำกว่า1ปีเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอภัยลดโทษลงมาปุ๊บ เหลือ1ปีจนมาถึงทุกวันนี้ก็เหลือ11เดือนกว่าๆก็ต่ำกว่า1ปีสบายครับ ก็ต้องมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ ส่วนนายกทักษิณนั้น จะอยู่อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับก็อย่างที่บอกครับลุ้นรอบนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียส ตุลาพฤศจิกาธันวา5ธันวาโอเค5ธันวา ก็คือช้าสุด5ธันวานายกทักษิณก็จะเป็นอิสรภาพได้รับอิสรภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ แฟนคลับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับแฟนคลับรอให้ท่านออกมาจาก ออกจากห้องขัง พวกเราก็ให้กำลังอกกำลังใจส่งใจไปให้ท่านนายกทักษิณอยู่เหมือนเดิมนะส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ามีข่าวดีเพิ่มอีก2ข่าว ข่าวดีเรื่องแรกอีก ก็ได้ยินว่า มีอดีตนะครับ เรียกว่าอดีต ที่เป็นแกนนำ ของกลุ่มเสื้อส้มคนหนึ่ง ถูกตัดสิทธิ์นะครับในการเลือกตั้งตลอดชีวิต ก็ สมควรแล้วแหละ สมควรแล้วแหละ ดูแล้วเหมือนกับว่า น่าจะ ต่อให้อยู่ พูดคุยยังไงเขาคงไม่เข้าอกเข้าใจเหมือนพวกเรา พวกนี้ก็จะมีแต่ดันทุลัง ดันทุลังดันทุลังดันทุลัง ต้องให้ได้รับกรรมในสิ่งที่ตัวเอง ทำมาก็การตัดสิน ก็ถือว่า เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อย เป็นอย่างดี ขอให้โชคดีนะจ๊ะ นะครับ ในการต่อสู้ในอนาคตและอีกเรื่องหนึ่ง เจอมที่ไปคุกคามเขา เจอมคุกคามคนอื่น บุกไปโพสต์ถึงที่ทำงานบุกไปโพสต์ ถึงที่ในเขาไม่พอใจครับ ไหนเจอมบอกว่าเจอมเรียกร้องเรื่องสิทธินะครับ เรื่องเสรีภาพเรื่องความเท่าเทียม เจ๊จะไปคุกคามคนอื่นแบบนั้นได้ยังไง ถ้าเจอมจะไปคุกคามคนอื่นแบบนั้นอ่ะแล้วคนอื่นเขาจะมองยังไงอ่ะ เขาจะได้รับเขาจะคิดว่าเจ๊ไปแบบมิดเหรอ เขาจะรู้สึกปลอดภัยไหมถ้าเขาเป็นอะไรมา เขาโดนคุกคามจากบุคคลอื่นที่เป็น ติ่งของเจ๊ เจ๊จะรับผิดชอบ อะไรกับเขาได้บ้าง เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้เราต้องแบบ มาคุยกันเหมือนผู้ใหญ่นะเจ๊ ถึงตอนนี้ได้ข่าวมาเรียบร้อยแล้วว่าเจ๊ยอมรับผิด ยอมให้พรรค นะครับ ตัดสิน ในสิ่งที่ตัวเองกระทำ เพิ่งจะมาสำนึก ตอนที่เขาทักท้วงมา อ่ะก็อย่างว่าละคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเนาะ ก็อาจจะแบบว่าเรียกร้องสิทธิ์คนอื่นมากเกินไปจนไปทับสิทธิ์เขา ไม่ต่างจากเรื่องน้องหยกหรอก น้องหยกเองก็ไปเรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเองแค่คนคนเดียวเรียกร้องทั้งโรงเรียนจนเขาวุ่นวายไปทั้งโรงเรียน จนเพื่อนในโรงเรียนขอเธอยก เพื่อนเพื่อนขอเธออย่าคุกคามสิทธิ์เขาเลย หยกเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองก็เรียกร้องไปแต่อย่ามาก้าวล่วงสิทธิ์คนอื่นแบบนี้ หยกบอกว่าถ้าตัวเองไม่ได้เรียนก็คนอื่นห้ามเรียนเหรอ ตัวเองไม่ได้ทำกิจกรรมคนอื่นห้ามทำกิจกรรมเหรอตัวเองไม่ได้สอบคนอื่นห้ามสอบเหรอหยกต้องรับกติกาที่เขาอยู่ร่วมกัน ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกความหมายผิดๆครับว่า เกี่ยวกับความเท่าเทียมที่หยกเรียกร้อง อันนี้หยกต้องให้ผู้ปกครองหรือหยกต้องให้ทีมตัวเองบอกนะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงต้องสอนกันในเรื่องนี้ให้ครบ รู้สึกว่าจะไปกันทีละคนเลยนะครับ พิธาก็ลาออกไปแล้วหลายๆคนก็อ้างว่าเอ้ยลาออกไปแล้วเนี่ยเป็นเหมือนวีรบุรุษเลยนะพิธาลาออกเนี่ย โอ้โหเขามีความรับผิดชอบต่อคำพูดเขามีความรับผิดชอบ ต่อคนส่วนรวมเฮ้ยทำไมพิธาไม่ลาออกแต่วันแรกที่ศาลสั่งวะ ลากมาทำไมตั้ง2 เดือน ลากมาทำไมยาวขนาดนี้ แล้วค่อยมาบอกว่าจะลาออกจริงเหรอ แต่ออกไปแล้วก็ออกไปเถอะดีแล้ว คอยรับในสิ่งที่ตัวเองจะต้อง แรงกระแทกต่อไปอีกไม่นานก็จะมี ทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ที่เขาฟ้องร้องพิธานะ ตามมาตรา 98 วรรค 3 แล้วก็ เขาฟ้องคดีอาญาเรื่องมาตรา 151 รู้อยู่แล้ว ว่าจะกระทบใครบ้าง อะไรยังไงไปเรียนรู้พวกนี้ พิธาต้องทำใจ ช่อก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ โดนเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องนี้คงจะ เงียบไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาดิ้นรนเพื่อเอาสิทธิ์ตัวเองคืนอะไรยังไงไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ก็น่าเห็นใจนะครับ น่าเห็นใจนิดนึง ว่าตัวเองอุตส่าห์ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองเป็นนักพูด แบบนั้นแบบนี้โอ๊ย แต่ว่าปล่อยไก่ค่อนข้างเยอะนะก่อนหน้านี้ ไปบอกต่างหากนะว่าที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเพราะเพื่อไทยนะไปห้ามพรรคก้าวไกลไม่ให้จับมือนะไม่ให้ไปเอา จับมือกับพรรคภูมิใจไทยนะเฮ้ย จริงเหรอครับ เอาข้อมูลมาจากไหน อ๋อแล้วไม่มีข้อมูลด้วย เอาไม่มีข้อมูลจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอา พูดอย่างนั้นเลยเหรอเป็นบุคคลที่ คนที่เขารู้จักมากมายในประเทศไทยเนี่ยจะมาพูดง่ายๆแค่บอกว่าอุ้ยสิ่งที่ได้พูดมาเนี่ยจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ เอามันใช้คำคำนี้ได้เหรอครับ ไหนว่าเป็นบรรทัดฐานว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีมาตรฐานสูง ทุกคำพูดต้องเชื่อฟังต้องเข้าใจต้องรับได้แต่อันนี้ มาบอกว่าจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ แบบนี้ก็มี แล้วก็อีก โยงไปถึงคุณธนาธรครับก็ไม่รู้นะครับว่าเดินทางไปฮ่องกงตอนนั้นไปเจอใคร เจอคุณทักษิณหรือเปล่า เจอคุณทักษิณหรือเปล่าถ้าเจอคุณทักษิณไปคุยอะไรกันนะ ไปคุยเรื่องอะไรกันทำไมไม่บอกบ้างไม่บอกประชาชนบ้างไม่บอกด้อมส้มบ้าง เฮ้ยว่าไปหาคุณทักษิณหรือเปล่าหรือไปคุยกับคุณทักษิณหรือเปล่าไปมีดีลลับไหม เปิดเผยสิ แต่ด้อมส้มไม่มีใครกล้าแตะเลย ว่าเขาไปคุยเรื่องอะไรกันไม่มีใครกล้าพูดเลย แต่พอเข้ามาอยู่ในพรรคมันมีอะไรแปลกๆนะ เหมือนตอนนี้พรรคก้าวไกลมีอยู่2ขั้วนะ ขั้วที่สนับสนุนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนี้ และกลุ่มเก่าๆก็มีนะสนับสนุนกัน2รูปแบบนะไปเคลียร์กันให้ลงตัวอย่าเอาแผ่นดินไทยอย่าเอาประเทศไทยมาเป็นจุดทะเลาะตัวเองนะไม่โอเคนะเรื่องนี้ ต้องแบบบอกทุกคนว่าตัวเองเป็นแบบไหนอะไรยังไง เจ๊อมทีนี้ เจ๊อมบอกไปแล้ว ปรับตัวเองนะครับถ้าบอกว่ายอมรับผิดทุกสิ่งอย่างปรับปรุงตัว แล้วก็ให้สังคมยอมรับในอนาคต ก็เป็นงั้นไป คุณทักษิณปิดท้ายอีกทีหนึ่ง คุณทักษิณเนี่ย ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ อยากให้ทุกๆคนไปศึกษา ไปอ่านในราชกิจจานุเบกษา พระราชทานอภัยลดโทษให้นักโทษ ชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรว่าข้อความนั้น ระบุความจงรักภักดีของคุณทักษิณไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้ว เหมือนยืนยันว่า คุณทักษิณไม่ต้องไปกลัวคดีความม.112 อย่างที่หลายๆคนเอามาตีข่าวเอามาโจมตีว่าคุณทักษิณไม่จงรักภักดีคุณทักษิณไปกล่าวหาสถาบันคุณทักษิณ ด้อยค่าสถาบันหรืออะไรต่างๆนานาที่เขาฟ้องไม่มีเรื่องนี้ไม่ต้องกลัว คนเสื้อแดงไม่ต้องกลัวคนอื่นๆก็ไม่ต้องไปซีเรียส คุณทักษิณเนี่ยเขามีความจงรักภักดี 100% และถ้าเขาพ้นโทษมาเขาจะเอาความรู้ความสามารถเขา มาสร้าง ให้แผ่นดินไทยนะครับ มาสร้างให้แผ่นดินไทย ต่อไปเอาความรู้ความสามารถตัวเองตามบรรทัดสุดท้ายผมอยากให้ทุกคนไปขีดเส้นใต้บังคับ บรรทัดสุดท้าย ของที่ประกาศพระราชทานอภัยลดโทษให้นายกทักษิณ บรรทัดสุดท้าย ว่า เจตนารมณ์ที่แท้จริงคืออะไร อยากให้ดูตรงนี้อยากให้รู้ไปด้วยกัน แล้วทุกคนจะได้คำตอบ ว่าที่คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยครั้งนี้ กลับมาทำไม แต่ไม่มีใครลืมนะ คนจำคุณทักษิณจำความดีคุณทักษิณ จำวิธีการที่คุณทักษิณเขา สร้างให้แผ่นดินไทยไอเราทุกคนก็รักคุณทักษิณเป็นอย่างมาก และคนเสื้อแดงทุกคนไม่มีทางเปลี่ยนใจมีแต่แดงบางกลุ่มที่มันว่า จะเอาแต่ผลประโยชน์มันก็วิ่งไปหาผลประโยชน์แล้วมันก็อ้างว่าคุณทักษิณไม่ให้ผลประโยชน์มันโกรธ พรรคเพื่อไทยไม่ให้ผลประโยชน์ตัวเองโกรธ พวกนี้ ไร้อุดมการณ์ ไม่มีอุดมการณ์ในตัวเลย แล้วพวกเราจะไปสนใจทำไมครับ เราจะไปแคร์มันทำไมในเมื่อมันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ส่วนรวมเลยไม่ได้ทำประโยชน์ให้คนไทยเลย ปล่อยไปครับเนรเทศปล่อยมันเลย มันจะอ้างว่าเคยเป็น ไอ้แกนนำเป็นนั่นเป็นนี่ปล่อยตัดหางปล่อยวัดไปเลย นะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากอย่าลืมนะครับช่วยกัน กดแชร์ออกไป กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามา อยากอะไรก็มาพูดคุยกันในนี้พูดคุยกันในสไตล์ของเราเป็นคนเสื้อแดงนักต่อสู้ด้วยกัน จงใช้สิทธิ์ตัวเองนะครับใช้สิทธิ์พื้นฐานในการโต้ตอบ ใช้สิทธิ์ในการพูดคุยใช้สิทธิ์ในการที่อย่าให้ใครมาดูถูกมาเหยียดหยามพวกเรา พวกเราต้องเข้มแข็งพวกเราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับถ้าเราต่างคนต่างอยู่เสร็จเขาแน่นอน วันข้างหน้าไม่รู้ว่าแผ่นดินไทยจะไปอยู่ในมือใคร และพวกนั้นถ้ามันอยู่ในมือมันแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าลูกหลานเราในอนาคตจะไม่เดือดร้อนเพราะการกระทำของไอ้พวกที่ไม่มีความคิดพวกนี้ พวกที่ตัดสินใจอะไรแบบมุทะลุดุดันคิดอะไรแบบลวกๆทำอะไรแบบลวกๆและจะมาบอกว่าจะบริหารแผ่นดินจะบริหารประเทศเป็นตัวแทนพวกเราพวกเราจะ ไปให้สิทธิ์มันได้ยังไงอะนะครับฝากทุกท่านเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะครับฝากบอกลูกหลานในอนาคตด้วยว่า อย่าเชื่อใครแค่คำพูดอย่าหลงใครแค่หน้าตาอย่าหลงแค่คารม แค่เขาพูดเฉยๆมันจะจินตนาการได้แค่ไหนก็ตามมันพูดออกมาทั้งหมดแต่มันไม่มีปัญญาทำอะไรเลย คนที่จะ สร้างประเทศนี้ได้คนที่สร้างประเทศนี้ได้คือคนที่เขามีความสามารถในการปฏิบัติมีความสามารถในการ ที่จะบริหารราชการแผ่นดิน ช่วยเหลือคนทั้งประเทศได้ นี่ถึงเป็นทางออกของแผ่นดินไทยไม่ใช่ว่าขายหน้าตา ขายความหล่อ ขายความฝัน ก็เลยได้กลายเป็นนายกแห่งความฝันนายกว่าว นายกรถแห่ แล้วก็พอไม่ได้ปุ๊บร้องห่มร้องไห้ตีโพยตีพายด่าคนนั้นเหยียดคนนี้ดูถูกคนนั้นไม่ยอมจับมือกับใครฉันจะกลายเป็นขั้วของฉันอีกต่างหากคนอื่นเขาจับมือสมานฉันท์เพื่อให้ประเทศเดินต่อไปได้ฉันไม่เอาด้วยฉันไม่ได้ผลประโยชน์ด้วยฉันไม่เอาฉันไม่เอา พวกนี้ต้องเอาไป บำบัดความใคร่ความอยาก นะครับ ฝากให้ทุกท่านด้วยนะครับพวกเรา ต้องต่อสู้กับ โลกโซเชียลด้วยต่อสู้ในความเป็นจริงด้วยนะฝากทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ